สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของทางฝั่งของซีรีส์บ้างดีกว่าเนาะ Marvel เองเนี่ยก็มาเน้นซีรีส์ในตอนที่เปิดเฟสสี่ออกมาพร้อมกับการเปิดตัวของ Disney Plus ถูกไหมนะครับ แต่ก็ใช่ว่าทุกซีรีส์เนี่ยจะทำออกมาแล้วปังนะครับผม อันที่ปังที่สุดเลยเนี่ยแล้วก็มีสองซีซั่นด้วยก็คงจะเป็นโลกินะครับนอกจากนั้นเองก็มีอีกอันหนึ่งที่มีสองซีซั่นเหมือนกันนั่นก็คือ What If นะ แต่ What If เองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเนื้อเรื่องหลัก เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเหมือนตอนแยกออกมาสนุกสนุกอยู่แล้ว อันนี้เราก็ไม่ได้อยากไปนับอะไรมันมากนะครับผม แต่นอกจากตัวของ What If เองเนี่ยนะครับ มันมีอะไรอีกไหมเนี่ยที่จะได้ไปต่อนะครับผมตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเลยครับผม เพราะว่าซีรีส์หลายๆอันเนี่ยออกมาแล้วแบบหลายๆคนดูแล้วก็ไม่ชอบอะแล้วมันแบบเออจะไปต่ออะไรยังไงดีไหม ถ้ามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าซีรีส์ที่คนอยากจะให้มีซีซั่นสองมากที่สุดถ้าไม่นับโลกินะครับก็คงจะเป็น Moon Knight ที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวหลุดออกมาจากทางฝั่งของ Daniel อาร์ พี เค อีกแล้วนะครับซึ่งตัวของเขาช่วงนี้ก็ปล่อยข่าวออกมากันแบบรัวๆเลยและข่าวของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแม่นมากๆด้วย วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยได้ไปต่อบ้างนะครับผมในซีซั่นที่สองของทางซีรีส์ Disney Plus Marvel เองต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเองอ่ะปรับแผนนะตอนแรก Marvel ทำเป็นซีรีส์แล้วก็เป็นเหมือน Limited Series ก็คือจบในซีรีส์เลยหลายๆเรื่องไม่ได้ไปต่ออะไรแบบนี้ แล้วก็วางแผนเอาไว้บางเรื่องเนี่ยก็ไปต่อบ้าง แต่ตอนนี้เองอะ Marvel ต้องการจะปรับทิศทางใหม่ก็คือหนังก็ส่วนหนังซีรีส์ก็ส่วนซีรีส์ไปเลย จะทำซีรีส์เนี่ยให้เป็นเหมือนความเป็น television เป็นซีรีส์ทีวีมากขึ้นนะครับทำให้มันก็จะมีการปรับการดำเนินเนื้อเรื่อง ปรับจำนวนตอนหรืออะไรต่างๆมากมายซีรีส์ตรงนี้เองเนี่ยมันก็แน่นอนแหละได้รับผลกระทบเยอะเลยหลายๆอันเนี่ยอาจจะถูกตัดออกไปหลายๆอันเองเนี่ยอาจจะถูกลดปริมาณลงหรือหลายๆอันเนี่ยอาจจะได้รับผลดีนะได้เพิ่มตอนขึ้นได้บวกตอนขึ้นอะไรแบบนี้จากข้อมูลล่าสุดนะครับผมยังไม่ได้ยืนยันออกมาแบบ Official นะแต่จากข้อมูลหลุดออกมาของทางฝั่งของ Daniel อาร์ พี เค ได้บอกว่ามีสามเรื่องที่จะได้ไปต่อซึ่งอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจหลายๆคนอยู่บ้างอ่ะเรื่องแรกเลยเนี่ยผมว่าถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนั่นก็คือ Moon Knight นะครับได้ไปต่อจากนั้นเองเรื่องต่อมานะครับผม She-Hulk นะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะขัดใจหรือเปล่าแต่อันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องรอดูก่อนแล้วกันว่าทิศทางของซีซั่นที่สองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับซีซั่นหนึ่งแล้วก็ She-Hulk เองอ่ะมันก็เกี่ยวกับจักรวาลของ The Hulk อยู่แล้ว Marvel เองเนี่ยก็ต้องการจะสร้างจักรวาล The Hulk ขึ้นมาอย่างการเอาตัวของสกาลูกชายของ The Hulk เนี่ยก็มาที่โลกแล้วถูกไหมแล้วเดี๋ยวใน Captain America ภาคสี่อย่าง Brave New World ก็จะมี Red Hulk มาเพราะฉะนั้นซีรีส์ She-Hulk อ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับซีซั่นแรกเลยสักนิดเดียวนะครับผมอาจจะพลิกเลยครับผมจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยมาคนละแนวเลยอาจจะเป็นบู๊สงคราม The Hulk อะไรแบบนี้เลยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นการปูทางที่จะปูทางไปสู่เหตุการณ์ที่จะเป็น World War Hulk หรืออะไรแบบนี้ผมก็คิดว่าน่าสนใจ แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับผมซีรีส์ Miss Marvel นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกใจยิ่งช่วงนี้เองตัวของนักแสดงอย่างอีมานเวลานี่ที่รับบทเป็นกามาลาข่านก็ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ว่าตัวของ Miss Marvel เนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกวางเอาไว้ให้เป็นตัวสำคัญนะมันก็เลยน่าจะได้ไปต่อด้วยเหตุผลนี้นะครับ Moon Knight ก็จะไปเวพวกเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้เนาะชีฮักก็ปูไปสู่ The Hulk เลยสงคราม The Hulk มหากาพย์เกี่ยวกับเรื่องราวของ The Hulk อะไรก็ว่ากันไป Miss Marvel เองก็แน่นอนล่ะปูไปสู่เรื่องราวของ Mutant และ Multiverse นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยอยากดูซีรีส์เรื่องไหนชอบเรื่องไหนอะไรยังไงก็บอกเรากันมานะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ